สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับผม วันนี้มีมีดสเปคแข่งขันนะครับทำมาจากเหล็ก Chipper Steel นะครับ เหล็กดีเลยนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็สวยงามมากนะครับ ตั้งใจทำชุดนี้ผมทำมาอยู่ อ่าเดี๋ยวนะครับ สิบเล่มสิบเล่ม แล้วก็ ที่ผ่านมานะครับแบ่งแบบใบเปล่านะครับแบบใบเปล่าแบบนี้ครับ แบ่งไปแล้วห้าเล่มนะครับ แล้วก็นำมาเข้าด้าม แบบ เข้าด้ามอีกห้าเล่มนะครับ แล้วก็เก็บไว้สองนำมาแบ่งสามเออนะ เอาลองดูครับว่าใครจะชอบและถูกใจบ้างครับราคานะครับราคานะครับบอกราคากันก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวท้ายๆคลิปเพื่อนๆไม่ ดูไม่ค่อยจบกันนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับเล่มละ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มาดูเล่มที่หนึ่งครับ เล่มที่หนึ่งนะครับใบมีดยาว สิบจุดแปด นิ้ว ใบมีดกว้าง สองจุดแปด นิ้ว สันอยู่ที่หกมิลครับ น้ำหนักน้ำหนักอยู่ประมาณเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวผมนำไปชั่งนะครับ เอาละครับไปชั่งมาแล้วนะครับน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ขีดนะครับ เจ็ดจุดห้า ขีดหรือแปดขีดนี่แหละครับเพราะว่า ช่างก็ไม่ใช่ไม่ได้เป็นช่างดิจิตอลเนาะเป็นช่าง ช่างกิโลทั่วไปนะครับ น้ำหนักไม่หนักไม่เบานะครับตัวนี้เป็นสเปคแข่งขันนะครับเจาะรูร้อยเชือกไว้เรียบเรียบร้อยนะครับ ถูกมันได้ฟรีแล้วครับเพราะว่ากว่าจะทำเสร็จแต่ละเล่มโอ้โหยากมากนะครับ ใบมีดยาว สิบจุดแปด นะครับกว้าง สองจุดแปด นิ้วสันอยู่ที่หกมิลนะครับ เซฟการ์ดทองเหลืองนะครับ นี่กัน นิ้วลื่นเข้าไปหาคมมีดนะครับ ด้ามครับไม้พยูงนะครับ สวยงามมาก แล้วก็เจาะหมุดสองตัวนะครับชุดนี้เจาะได้นะครับ ชุดนี้เจาะได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นงานขึ้นรูปเลเซอร์มานะครับขึ้นรูปแบบเลเซอร์มาแล้วเวลาชุบเราไม่ได้ชุบโรงงานนะครับบอกไว้ก่อนนะครับชุบชุบโรงงานนี่ก็เสี่ยงนะครับถ้าเป็นด้ามกันนี่เสี่ยงอยู่ ชุดนี้เราชุบมือเห็นแนวชุบไหมครับ ถ้ามองจากมุมนี้นะครับ ดูกันช้าๆนะครับ แนวชุบจะอยู่ตรงนี้ครับ สวยงามมากครับเป็นเส้น เป็นเส้นสวยมากๆครับ แนวชุบ ค่อนข้างสูงเลยในทีเดียวนะครับสามเส้นถ้านับจากตรงนี้แนวชุบขึ้นไปสามเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย นี่คือแนวชุบ แล้วเวลาชุบเนี่ยชุบให้ถึงตรงนี้แค่นั้นเองครับนี่ผมชุบไปถึงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนจะลามเข้ามาตรงนี้นิดนิดหน่อยแล้วกันนี้จะไม่มีปัญหานะครับพอกันไม่มีปัญหาปุ๊บเนี่ย มันเลยเจาะหมุดได้เห็นไหมครับเลยเจาะหมุดได้อันนี้ก็เป็นข้อดี นะครับแต่ถ้าเป็นงานตีร้อนตีมือทั้ง ตีร้อนทั้งทั้งใบอะครับตัวนี้จะแข็งมากเจาะไม่เข้าครับ เอาราคา ห้าพัน บาทนะครับ มาพร้อมกับซองใส่มีด ปั๊บ แม่ สวยงามนะครับ สะดวกสบายกว่าซองไม้นะครับ ใช้งานจริงต้องซองแบบนี้นะครับซองไข่เด็กนะครับ แต่ถ้าใครชอบซองไม้นะครับ อันนี้เป็นอีกคอลเลกชันนะครับแล้ว เราก็ส่ง มีดนะครับ ส่งมีดไปทำด้ามไม้นะครับ ทำด้ามไม้ เดี๋ยวมาทดสอบคมนะครับ ให้ดูนะครับ มีดใหญ่นะครับ แต่คมมาก ไม่ได้หนาและบางจนเกินไปนะครับ ดูความเนียนครับดูกันใกล้ๆ <laughs> เนียนมากเก็บงานดีมากเก็บงานดีจริงๆนะครับ สวยมาก เอาเล่มที่สองนะครับจริงๆขนาดเท่ากันแน่นอน ความยาว สิบจุดแปด เท่ากันนะครับ ความกว้าง สองจุดแปด เท่ากันสันหกมิลนะครับ สันได้จะหกมิลมาตรฐานเลยเพราะว่าเหล็กตัวนี้มันหนาแค่หกมิลนะครับ ถ้าจะสั่ง เจ็ดแปด มิลมาก็ราคาแพงนะครับ สวยงามมาก เหมือนเดิมครับด้ามก็ไม้พยูงนะครับ สีแดงๆดำๆนะครับเข้มๆ เดี๋ยวทดสอบคมมีดนะครับ เดี๋ยวใส่ซองให้ดูนะครับ แล้วก็ย้ำกันอีกรอบนะครับ ตัวหนีบนะครับ ตัวล็อกนะครับ ตัวนี้ขยับได้นะครับ นี่แท่งสองแท่งนี้นะครับ สองอันนี้นะครับ แกะออกมานะครับ ขยับได้ ถ้าเข็มขัดใหญ่ไม่ต้องใส่ ถอดออกมาเก็บไว้นะครับ วิธีถอดนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นปุ่มเล็กๆตรงนี้ไหมครับ ใช้ของปลายแหลมๆนะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนตามระดับที่เราต้องการได้นะครับ ต่อไปครับเล่มที่สามเล่มสุดท้ายครับ ใบมีดยาว สิบจุดแปด ครับ แม่ตัวนี้กว้างสุด ตัวนี้อยู่ที่ สองจุดเก้า ครับ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวจะจุดเก้านะครับ ตรงนี้น่าจะหลวม ถ้าตรงนี้ไม่หลวม เดี๋ยวค่อยๆวาง แม่อีกนิดเดียวจะ สองจุดเก้า สันอยู่ที่ หก มิลครับ ดูการปาดผิวนะครับ ปาดผิวสวยงามนะครับ ด้ามก็เป็นไม้พยุงนะครับ แดงๆดำๆเข้มๆนะครับ มีดแข่งขันก็ต้องเจาะรูด้านหลังตรงนี้นะครับ สมัยก่อนเขาให้เจาะที่ด้ามนะครับ เจาะท้ายด้าม แต่ว่ามีนักแข่งอยู่ท่านหนึ่ง เวลาฟันแล้วปุ๊บแล้วก็มีดหลุดมือ หลุดมือแล้วมันสะบัดท้ายด้ามนะครับ เวลามันหลุดไปด้านหน้าปุ๊บมันสะบัดคืน เย็บสี่ห้าเข็มนะครับ <laughs> ตอนนี้เขาเลยให้เจาะรูด้านหน้าแทนนะครับ เจาะรูด้านหน้าแทน นะครับ แต่ว่าเขาอารมณ์อร่วยให้เจาะใบมีดได้นะครับ ให้เจาะใบมีดได้ครับ แต่นะครับถ้าเกิดไปแข่งต่างประเทศนะครับ เจาะหน้ามีดตรงนี้ครับ ผิดกฎนะครับ ผิดกฎกติกาของต่างประเทศ เขาให้เจาะตรงที่ safeguard นะครับ ถ้าจะนี้จะถูกต้องที่สุดนะครับ มา มาเช็คความคมเล่มที่สามนะครับ เอาละครับ สนใจเล่มไหนทักทายมาได้เลยนะครับ จริงๆมันเหมือนกันนั่นแหละครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ เหมือนกันเป๊ะจริงๆนะครับ ราคาเล่มละ ห้าพัน บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ หรือจะโอนก็ได้นะครับ ราคาสูงถ้ากลัวแฟนรู้หรือกลัวเมียรู้โอนก็ได้นะครับ สวัสดีครับ